เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่นะครับจุด register เสร็จแล้วปุ๊บนะครับแล้วเราจะนะครับได้พูดคุยกับคุณจิตติมานะครับ ประธานบริหารนะครับ Token X นะครับให้ความรู้กับเรานะครับประมาณสัก สิบห้า นาที แล้วก็ได้พบกับคุณสิริพงศ์ศรีสว่างวงศ์นะครับ ประธานบริหารกับทาง Origin Property หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราประมาณสัก สี่โมงนะครับ เราขึ้นไปที่บนยอดตึกนะครับ สูงที่สุดของในทองหล่อตรงนี้ด้านนี้นะครับ ประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มีรับประทานอาหารด้านบนด้วยนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ลงมาที่นี่นะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ พูดถึงพิธีการนะครับ แล้วก็พบกับบรรดาอาจารย์ แล้วก็เซียนมี่นะครับ แล้วก็คุณท็อปจิรายุ แล้วก็พี่โด่งนะครับ พีรพงษ์จรุนเอกนะครับ ประมาณนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ วันนี้นะครับผมก็อยากจะต้อนรับนะครับผมคุณจิตตินันท์ ชาติศรีหราชนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Token X นะครับจำกัดมามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ RealX ทางเลือกใหม่การลงทุนยุคดิจิตอลขออนุญาตเสียงตบมือดังๆต้อนรับท่านด้วยครับ
สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็เป็นเกียรติมากๆเลยวันนี้ขออนุญาตสวัสดีนะคะ ก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ที่ให้มาแชร์กันในวันนี้นะคะ ก็ขอใช้เวลาไม่มากนะคะ ในการที่จะมาเอ่อเล่าให้ฟังนะคะ ถึงทางเลือกใหม่ของการลงทุนนะคะ ก็ประจวบเหมาะกับ topic ในวันนี้เลยนะคะ where to invest นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกันในเรื่องของ investment token นะคะหลายๆท่านอาจจะแบบ investment token คืออะไรนะคะ ก็จริงๆแล้วหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเคย อันนี้เปลี่ยนไหมคะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ดีกว่านะคะ ก็ ถ้าหลายๆท่านนะคะอาจจะเคยได้ยินสินทรัพย์ดิจิทัลกันมาบ้างแล้วนะคะ จริงๆสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมีหลากหลายประเภทนะคะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็น Cryptocurrency กับ Digital Token นะคะ ซึ่ง Cryptocurrency เนี่ยจริงๆค่อนข้างที่จะตรงตัวนะคะ ก็หลายๆท่านคงเคยได้ยิน บิทคอยน์ Ethereum ต่างๆนะคะ ก็ Cryptocurrency ตรงตัวเลยก็คือเงินที่เข้ารหัสนะคะ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของ Cryptocurrency เนี่ยก็คือเอาไว้สำหรับใช้เป็นเงินนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่มาพูดถึงตัว Cryptocurrency กันนะคะ เราจะมาพูดถึงมิติใหม่ของการลงทุนอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า Digital Token นะคะ ซึ่ง Digital Token วันนี้ที่เรามาพูดถึงกันนะคะ ก็เป็นในเรื่องของ Investment Token นะคะ ก็คือเป็น โทเค็นที่เกิดจากกระบวนการที่เรียกว่า tokenization นะคะ จริงๆต้องบอกว่า tokenization เนี่ยเป็นกระบวนการที่ทำอะไรนะคะ ก็คือว่าการที่สร้างตัวแทนทางอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมานะคะ ซึ่งโทเค็นตัวนี้จริงๆก็ถ้าคล้ายๆกับ traditional investment ที่เรารู้จักก็เหมือนใบหุ้นเป็นเครื่องมือนะคะที่แสดงสิทธิ์อะไรบางอย่าง หรือแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ซึ่ง investment token เนี่ยก็เป็นตราสารหนึ่งนะคะ เป็นหลักทรัพย์หนึ่งที่เอาไว้สำหรับในเรื่องของการลงทุนนะคะ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็ที่เรา จะมาเล่าให้ฟังนะคะก็เป็น Investment Token ที่เป็นลักษณะของ asset back token นะคะก็คือเป็นโทเค็นที่มีสินทรัพย์อ้างอิงนะคะที่เป็น underlying asset นะคะเป็นโทเค็นที่ไม่ใช่ Cryptocurrency ที่เราเคยได้ยินกันนะคะที่อาจจะไม่มี underlying แต่ว่าตัวเนี้ย underlying หรือสินทรัพย์อ้างอิงของเขานะคะเป็น คอนโดนะคะเป็น portfolio ของคอนโดมิเนียมนะคะที่เรา เลือกมาแล้วนะคะประมาณ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ห้องนะคะจากสาม location นะคะก็สาม location ที่พูดถึงนะคะก็เป็น location ที่เป็นพร้อมพงษ์นะคะพญาไทแล้วก็ทองหล่อนะคะซึ่งสามคอนโดคอนโดในสาม location นี้เป็นคอนโดที่พัฒนาขึ้นจากพรรคกลุ่มของ Park Origin ทั้งหมดเลยนะคะซึ่ง ตัวแรกเลยนะคะถ้าพูดถึงพร้อมพงษ์เนี่ยก็หลายๆคนก็จะนึกถึงแถวแถว Emporium M Quartier M Sphere ในอนาคตก็จะเป็น M District ใช่ไหมคะซึ่งแถวนั้นเนี่ยคือ location ไม่ต้องพูดถึงว่ามัน prime ขนาดไหนนะคะก็อีก location หนึ่งเนี่ยก็เป็น location ที่เรียกว่าพญาไทนะคะพญาไทเนี่ยก็ถ้านึกถึงพญาไทคนจะนึกถึงการเป็นศูนย์กลางนะคะของทางการแพทย์หรือว่าในเรื่องของการศึกษา นะคะแล้วก็อีก location หนึ่งก็คือในเรื่อง ตรงเนี้ยที่เราอยู่ก็คือทองหล่อเนี่ยแหละนะคะซึ่งทั้งสาม location เนี่ยเราก็คงจะพอนึกออกว่า มันคงหาที่ทางลำบากแล้วล่ะนะคะในอนาคตที่จะพัฒนา residential project ขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในด้านของ การเติบโตของราคาของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ในสาม location เนี้ยก็จริงๆน่าจะพูดว่ามี potential มากๆนะคะ อยากจะย้ำว่าจริงๆสามร้อยแปดสิบเอ็ดห้องของ portfolio ของคอนโดมิเนียมเป็น underlying หรือเป็นสินทรัพย์อ้างอิงของโทเค็นของเรานะคะ ทีนี้ แล้ว สิ่งที่เรากำลังทำโทเค็นออกมาให้ทุกๆท่านเนี่ยได้พิจารณานะคะในการที่จะลงทุนเนี่ยเราทำโปรเจกต์นี้ออกมามีระยะเวลาสิบปีด้วยกันนะคะซึ่งในสิบปีนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะต้องบอกว่า คนที่ถือโทเค็นของเรานะคะก็ เรียกว่าจะได้สิทธิ์เสมือนกับมีเป็นเจ้าของนะคะซึ่งข้อดีของโทเค็นตัวนี้เราทำในเรื่องของ fractionalization ก็คือเราทำให้คนเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของ หนึ่งโทเค็นเนี่ยใกล้เคียงกับหนึ่งตารางนิ้วนะคะของ portfolio ของ คอนโดของเราหนึ่งตารางนิ้วเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะคะเราตีออกมาก็โดยประมาณนะคะหนึ่งตารางนิ้วหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทนะคะทุกท่านก็ทุกท่านที่เคยลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก่อนหน้านี้อาจจะ เอ่อเหมือนต้องใช้เงินเยอะนะคะ ตอนนี้เรา minimum แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่ง ตารางนิ้วท่านจะได้เป็นเจ้าของเอ่อเรียกว่า cash flow ใน portfolio ก้อนนี้นะคะ โครงการ สิบ ปีที่พูดถึงนะคะ
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ห้า ปีแรกนะคะ เราจะ ยังไม่ทำการขายคอนโดมิเนียมนะคะ เราจะเรียกว่าปล่อยเช่าคอนโดมิเนียมนะคะ แล้วก็ใน ห้า ปีหลังนะคะ เราจะเริ่มทยอยที่จะเอา asset เนี่ยออกไปขายนะคะ ซึ่งเราเชื่อว่าในปีที่ หกถึงสิบ เนี่ยราคาของคอนโดมิเนียมเนี่ยก็น่าจะเรียกว่ามี price appreciation ค่อนข้างจะสูงในอนาคตนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่า Token X ทำหน้าที่อะไรในนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า Investment Token เนี่ยก็คล้ายๆกับ REIT นะคะ ทางสำนักงานกลตเนี่ยกำกับควบคุมดูแลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Token X ก็เหมือนเป็น เอฟ เอ กับ Underwriter นะคะในการช่วย Issuer ในดีลนี้นะคะ แล้วก็ในดีลนี้เนี่ยมี เอส ซี บี เอ เอ็ม นะคะในการที่จะเป็น trustee ในการดูแลทรัพย์สินของของนักลงทุนนะคะ ถ้าดูนะคะก็ สิบ ปีนะคะ ถ้าพูดถึงเนี่ยคือ return ถ้า hold to mat เนี่ยก็ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง สิบเปอร์เซ็นต์บวกบวกนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่า price appreciation ของ ตัวของคอนโดเนี่ยจะสูงมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้เป็น ballpark number ที่เป็น return ที่จะได้เห็นนะคะ ทีนี้เมื่อสักครู่เราพูดไปแล้วนะคะว่า ห้า ปีแรกนะคะ เราจะปล่อยเช่าคอนโดนะคะ ซึ่งปล่อยเช่าคอนโดเนี่ยก็บอกว่า return เนี่ยมันจะมาจากรายได้จากการปล่อยเช่านะคะ เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยเข้าใจง่าย เราก็เลยบอกว่า ยังไม่ต้องไป bet ว่าจะ ให้เช่าได้ไหมนะคะ เราการันตี return ให้คุณเลยใน ห้า ปีแรกนะคะ เริ่มจากปีแรกเนี่ยคือ สี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า basis point ทุกๆ ปีนะคะ ก็คือ สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่จุดสองห้า สี่จุดห้า แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่พอปีที่ หก ถึงปีที่ สิบ นะคะ เราจะ ไม่มีการันตีแล้ว เพราะเราจะเริ่มปล่อยขายคอนโดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย return ของ investor เนี่ยจะได้จากค่าเช่าและได้จากเรียกว่าการขาย asset ด้วยนะคะ ก็คือได้ capital gain ด้วยนะคะ ก็อันนี้เป็นจุดที่อาจจะแตกต่างจาก REIT ทั่วๆไปนะคะ เพราะว่า REIT ทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะได้ค่อนข้างเป็น fixed yield แหละ ก็จะไม่ค่อยเห็นการขาย asset ออกไปนะคะ แต่ว่า investment token ตัวนี้เราได้ทั้ง return ในรูปของ ค่าเช่าและ appreciation ก็คือ capital gain ด้วยนะคะ จริงๆก็ในในตัวนี้นะคะเราร่วมกับทางบริษัท RealX นะคะก็ซึ่งจริงๆ ซี อี โอ ของเราไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะดรวีของเรานี่เองนะคะก็ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ ค่ะก็คนคุ้นเคยของเรากันเองเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะว่าคือโปรเจกต์ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มแรกเนี่ยนับตั้งแต่ Developer นะคะเป็น Park Origin คนที่เป็นในเรื่องของการบริหารทรัพย์สินปล่อยเช่านะคะก็คือบริษัท Hampton Hotel and Residence Management ก็คืออยู่ในกลุ่มของเอ่อเอ่อ Primo หรือว่า Park Origin เนี่ยแหละนะคะแล้วก็ในเรื่องของ Selling Agent ก็อยู่ในกลุ่มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าคนที่บริหารโครงการต่อไปในอนาคตเนี่ยก็เป็น professional ทั้งหมดนะคะทีนี้ในตัวของมูลค่าการขายของโทเค็นทั้งหมดของเรานะคะก็เรา target ไว้ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านถึง สามพันห้าร้อย ล้านนะคะแล้วก็อย่างที่เรียนไปนะคะหนึ่งโทเค็นประมาณหนึ่งตารางนิ้วนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทมีเงินเท่าไหร่ก็สามารถพิจารณาลงทุนกันได้นะคะ ก็จริงๆที่อยากจะเรียนเพิ่มเติมก็คือว่าสิบปีที่พูดถึงนะคะด้วยความเป็นโทเค็นเนี่ยหลังจากที่เรา issue โทเค็นไปแล้วนะคะเราก็จะนำโทเค็นเนี่ยไป list ในตลาดรองด้วยนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นกระบวนการที่คุยกับทาง ดี เอ Exchange อยู่นะคะแล้วก็เป็นกระบวนการที่ตลาดรองเขากำลังขออนุมัติทางสำนักงานกลต.นะคะซึ่งจริงๆแล้วเราคุยกับทุกเจ้าเลยแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นทาง bitkub นะคะก็อันนั้นเป็น เอ่อเรียกว่าเบื้องต้นนะคะอันนี้ก็เป็นเอ่อเรียกว่าใช้เวลาไม่เยอะอยากมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นมิติใหม่ของการลงทุนที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะคะไม่ต้องใช้ effort เยอะลงเงินแล้วก็รอ return นะคะมี liquidity อยากขายในตลาดรองสามารถขายได้ใน Digital Asset Exchange นะคะก็เราไม่อยากให้ทุกท่านพลาดนะคะโอกาสในการลงทุนใหม่ๆนะคะก็สามารถที่จะเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่จะ diversify portfolio ของทุกๆท่านนะคะก็เรียกว่าถ้าอยากลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อยากเป็นเรียกว่า inflation hedge นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะในการที่จะลงทุนถ้าเกิดว่าหลายๆท่านนะคะสนใจก็สามารถสแกนแล้วก็เรียกว่าให้ข้อมูลไว้ได้นะคะเดี๋ยวทางทีมงานเราจะติดต่อกลับไปนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยนะคะก็ ต้องบอกว่าโทเค็นเป็น instrument ใหม่นะคะก็ถ้าหลายๆท่านสนใจในการลงทุนเนี่ยถามว่าไปลงทุนที่ไหนนะคะก็จะลงทุนในแอปพลิเคชันของ Token X นะคะซึ่งเราก็คงจะเปิดให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไปพร้อมๆกับในเรื่องของการ พี อาร์ ของเหรียญนะคะเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีนะคะที่สำนักงานกลต. approve filing ของเราพอดีนะคะก็น่าจะได้เห็นการเปิดตัวแอปพลิเคชันแล้วก็ตัวโทเค็นเร็วๆนี้นะคะวันนี้ก็ขออนุญาตแชร์ประมาณนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ว้าว ขอเสียงปรบมือดังๆ ขอเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งนะครับ ให้คุณจิตตินันท์นะครับ ประธานบริหารเจ้าหน้าที่บริษัท Token X นะครับ เพียงแค่มีเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ตอนนี้เราจะได้เป็นเจ้าของโฉนดแล้วนะครับ ตอนนี้ในรูปแบบใหม่ในการลงทุน วันนี้เข้ากับหัวข้อนะครับที่เรามาการงานวันนี้ครับ where to invest นะครับ ที่ไหนก็แล้วแต่ที่เราเอาเงินไปแล้วก็สามารถผลิตเงินได้นะครับ ให้เรามี passive income หรือมีโฉนดที่ดิน จริงๆ เพชรเพชรงามอีกหนึ่งเพชรนะครับที่ควรจะเก็บสะสมนะครับ ก็เป็นที่ทองหล่อที่นี่นะครับผมเรียกว่าเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวทุกท่านจะได้พบกับคุณสิริพงศ์ศรีสว่างวงศ์นะครับ เจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพาร์คลักชัวรี่นะครับ เดี๋ยวมีสไลด์ใช่ไหมครับพี่
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ ซี เอส ไอ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 โทรมาได้เลยนะคะ